กราบสวัสดีท่านผู้เล่นใหม่และท่านผู้เล่นเก่าทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมไอยาวจากช่องไอยาว Channel ครับผมโอเคนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำอาชีพให้กับผู้เล่นใหม่และผู้เล่นเก่าเพื่อเป็นการตัดสินใจในการเลือกอาชีพที่เราจะเล่นนะครับผม ในที่นี้ผมจะไม่พูดเจาะลึกเกี่ยวกับ skill และสายอาชีพต่างๆนะครับผมผมจะมาแนะนำในแต่ละตัวละครนะครับผมโอเคแม้ตัวเกม Ragnarok Online จะมีอายุมามากกว่าถึง สิบแปด ปีนะครับแต่ ผู้พัฒนาทาง Gravity นั้นยังคงอัปเดตเนื้อหาอยู่เรื่อยๆนะครับผมโดยสายอาชีพที่มีมากมายจาก หก คลาสพื้นฐานรวมถึงคลาสพิเศษด้วยนะครับผมโอเคในที่นี้ซึ่งใน patch ปัจจุบันนี้ของตัวเกมที่เปิดให้บริการในต่างประเทศเนี่ยจะมีสูงสุดที่คลาสสามนะครับผมและส่วนในเวอร์ชั่นเกาหลีในตอนนี้นะครับน่าจะอัปเดตถึงคลาสสี่แล้วนะครับผมต่อมาตัวละครทุกตัวละครที่สร้างขึ้นนะครับจะเริ่มที่คลาส Novice เมื่อเก็บเลเวลจนถึง job สิบนะครับผมจะสามารถเลือกเปลี่ยนเป็นคลาสแรกแบ่งออกเป็น หก อาชีพหลักนะครับผมโอเคได้แก่ Swordman หรือเป็นอาชีพนักดาบนั่นเอง สอง Acolyte หรืออาชีพพระที่เป็นสาย sup นะครับผม สาม Mage Mage ก็คือเป็นนักเวทนะครับที่ใช้ skill ได้หลากหลายเลยทีเดียว สี่ นะครับ Archer เป็นอาชีพนักธนูนะครับซึ่งสามารถโจมตีได้อย่างรวดเร็วนะครับผม Merchant ก็คืออาชีพพ่อค้าเป็นสายอาชีพมีความรุนแรงในการโจมตีและสามารถซึ่งสามารถขายของได้แพงและซื้อของได้ถูกนะครับซึ่งสุดท้ายนะครับอาชีพ Thief หรืออาชีพโจรนะครับผมเป็นอาชีพที่มีความรวดเร็วในการโจมตีนะครับผมโอเคใน patch ปัจจุบันนี้มีเสริมเข้ามาอีก ห้า อาชีพ ซึ่งได้แก่ หนึ่ง Super Novice นะครับผมซึ่งมี job ตันอยู่ที่ เก้าสิบเก้า สอง อาชีพเทควันโดมี job ตันอยู่ที่ ห้าสิบ นะครับผม สาม นินจา มี job ตันอยู่ที่ เจ็ดสิบ นะครับ สี่ Gunslinger มี job ตันอยู่ที่ เจ็ดสิบ เลยนะครับผมโอเคนะครับ เรามาดูอาชีพแรกกันก่อนเลย Sword Class หรือนักดาบมี สอง อาชีพได้แก่ Rune Knight และก็ Royal Guard นะครับผม เรามาดูก่อนเลยว่า Rune Knight เนี่ยเป็นอาชีพที่พัฒนามาจาก Lord Knight มีจุดเด่นคือสามารถขี่มังกรได้ และมี skill โจมตีทางกายภาพและเวทมนต์ สามารถใช้ Rune Stone ได้นะครับผมอาชีพ Rune Knight เนี่ยในสายกายภาพนั้นจะมีข้อเด่นคือจะเป็นสายที่ทำ damage ทางกายภาพได้สูงมากเลยทีเดียวนะครับผม ซึ่ง damage นี้ถึงขั้นหลักล้านกันเลยทีเดียว damage นี้จะได้มาจากการกดหิน Runestone นะครับผม และของสวมใส่ และยังมี skill Ignition Blade ในการเคลียร์ monster เป็นฝูงได้เลยนะครับผม และ Royal Guard เป็นอาชีพที่พัฒนามาจาก Paladin นะครับ มีจุดเด่นในด้านพลังป้องกัน และสามารถขี่ Griffon ได้นะครับผม อาชีพ Royal Guard นี้เป็นอาชีพที่น่าสนใจอีกอาชีพหนึ่งนะครับผม ซึ่งอาชีพนี้มี skill เด่นๆ คือ skill ที่โจมตีเดี่ยว และก็โจมตีหมู่ได้นะครับ ซึ่งมีพลังทำลายอย่างมหาศาล อย่างเช่น skill Vanishing Point เป็น skill โจมตีเดี่ยว เป็นการโจมตีที่แบบรวดเร็วมีพลังมหาศาลนะครับ แล้วก็ skill โจมตีหมู่ได้แก่ Overband และก็ Cannon Spear นะครับผม อ่า ต่อมา Acolyte Class มี สอง อาชีพได้แก่ Archbishop และก็ Shura นะครับผม Archbishop เนี่ยเป็นอาชีพที่พัฒนามาจาก High Priest นะครับ มีจุดเด่นด้านการช่วยเหลือต่างๆ มากมาย และยังสามารถเล่นสายเวท สาย auto spell และแต่เราจะสามารถ mix เล่นกับสาย crit ก็ได้นะครับผม และ Shura เป็นอาชีพที่พัฒนามาจากแชมเปี้ยนนะครับ มีจุดเด่นการโจมตีอันที่รุนแรงอย่างเช่น Tiger Cannon และมีและมีความถึกมหาศาลจากการใช้สกิล Steel Body นะครับผม ซึ่งสกิลนี้สามารถลากมอนแล้วก็ชนกับบอสได้นะครับผม ต่อมา Mage Class มี สอง อาชีพได้แก่ Warlock และ Sorcerer นะครับผม Warlock เป็นอาชีพที่พัฒนามาจาก High Wizard นะครับ มีจุดเด่นด้านการโจมตีเวทมนต์ที่รุนแรง และสกิลหมู่ที่หลากหลาย และยังสามารถชนบอสได้อย่างชิวๆนะครับผม Sorcerer เป็นอาชีพที่พัฒนามาจาก Professor มีจุดเด่นด้านการใช้เวทมนต์ มีสกิลที่หลากหลายนะครับ อาชีพนี้จะคล่องตัวกว่า Warlock และยังสามารถเรียกลูกน้องเพื่อเพิ่มทักษะให้กับตัวเองได้ด้วยนะครับผม ต่อมา Archer Class มี สอง อาชีพได้แก่ Ranger และ Minstrel ที่เป็นเพศชาย แล้วก็ Wanderer ที่เป็นเพศหญิงนะครับ Ranger เป็นอาชีพที่พัฒนามาจาก Sniper นะฮะ มีจุดเด่นด้านการโจมตีทางกายภาพที่รวดเร็วและรุนแรง และยังมีสกิล Arrow Storm ซึ่งสกิลนี้เป็นสกิลที่ใช้เก็บเลเวลและเคลียร์มอนสเตอร์ได้ดีนะครับผม และสามารถขี่หมาป่าได้ด้วยนะครับผม ต่อมา Minstrel ที่เป็นเพศชายหรือ Wanderer ที่เป็นเพศหญิง เป็นอาชีพที่พัฒนาจาก Clown เพศชาย หรือ Gypsy ที่เป็นเพศหญิงนะครับ อาชีพนี้มีจุดเด่นด้านการสนับสนุนให้กับปาร์ตี้ และมีสกิลที่ใช้ในการ buff ให้ปาร์ตี้ที่มี status ที่เพิ่มมากขึ้น และมีสกิลที่ใช้ในการโจมตีอย่างเช่นสกิล Silver Rain Storm นะครับ ซึ่งสกิลนี้จะมีเหมือนเป็นเม็ดฝนตกลงมาจากฟ้า ซึ่งมี damage รุนแรงเลยทีเดียวนะครับผม ต่อมา Merchant Class มี สอง อาชีพ ซึ่งได้แก่ Mechanic และ Genetic นะครับผม Mechanic เป็นอาชีพที่พัฒนามาจาก Whitesmith ครับ มีจุดเด่นคือ มีสกิลที่สามารถเคลียร์มอนสเตอร์เป็นฝูงๆได้เช่น Lava Flow และ Axe Tornado นะครับ และยังสามารถใช้งานหุ่นยนต์ได้ด้วยนะครับผม การใช้งานหุ่นยนต์นี้ก็จะมี damage ที่แรงมาก ซึ่งเหมาะแก่การเก็บเลเวลด้วยนะครับผม แล้วก็ Genetic เป็นอาชีพที่พัฒนามาจาก Creator นะครับ มีจุดเด่นในการโจมตี โดยการใช้ยาและสามารถมีสัตว์เลี้ยงคือ Homunculus ซึ่งก็น่ารักเลยทีเดียวนะครับผม มาต่อไปเลยเป็นอาชีพที่ผมชอบและรักมากที่สุดในบรรดาที่ผมกล่าวมานะครับผมก็คืออาชีพโจรนะครับหรือ Thief Class มี สอง อาชีพ ซึ่งได้แก่ Guillotine Class และ Shadow Chaser นะครับผม Guillotine Class หรือ จี เอ็กซ์ เป็นอาชีพที่พัฒนามาจาก Assassin Class นะครับผม ซึ่งอาชีพนี้มีจุดเด่นการโจมตีที่รวดเร็วและหนักหน่วง มี damage มีพละกำลังที่สูง มีความเร็วในการเคลื่อนที่มุดดินได้ ซึ่งอาชีพนี้นี่จะมีอยู่ สอง สายก็คือ cri และสายปั่นนะครับผม ซึ่งอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ผมรักมาก และผมก็เล่นอยู่ณปัจจุบันตอนนี้นะครับผมก็จะอวยหน่อยกับอาชีพนี้นะครับผม ต่อมาอาชีพ Shadow Chaser เป็นอาชีพที่พัฒนามาจาก Stalker นะครับ มีจุดเด่นในการปลดอาวุธสวมใส่ของศัตรู และยังสามารถ Copy สกิลของอาชีพอื่นๆได้นะครับ แต่ก็ยังมีข้อจำกัดในการ Copy สกิลนะครับผมบางสกิลก็ไม่สามารถ Copy ได้ เช่นสกิลที่เป็น Passive เป็นต้นนะครับผม ต่อมาเทควันโดมี สอง อาชีพได้แก่ Star Gladiator และ Soul Linker นะครับ Taekwondo Master หรือ Star Gladiator นั้นเป็นอาชีพขั้นต่อจาก Taekwondo Kid นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในอาชีพที่มีความจุกจิกมากที่สุดเลยแหละใน Ragnarok Online ก็ว่าได้ โดยสิ่งที่แลกมาก็คือความรุนแรงในการโจมตีแบบความจุกจิกที่ว่านั้นนะก็คือตัวสกิลของอาชีพนี้จะต้องอยู่บนรากฐานของดวงดาวนะครับ บางสกิลก็จะใช้ได้เฉพาะวันที่กำหนด และบางสกิลก็จะใช้ได้ในแผนที่ที่กำหนด และบางสกิลก็จะต้องใช้กับศัตรูที่กำหนดเท่านั้นนะครับผมตัวเทควันโดนั้นอ่ะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเรื่องของวันได้ แต่ยังมีตัวเลือกที่เลือกบันทึกแผนที่ที่ต้องการ หรือศัตรูที่ต้องการได้นะครับผมหนึ่งในอาชีพที่เฉพาะทางแบบสุดโต่งกันไปเลยก็คือ Soul Linker นั่นเองนะครับซึ่งเป็นอาชีพที่พัฒนามาจากเทควันโดเหมือนกันนะครับอาชีพ Soul Linker นั้นอ่ะเล่นได้หลายแบบจากการที่มีสกิลเด่นอย่างไมวินซึ่งตกทอดมาจากอาชีพเทควันโดนะครับแม้ว่าสกิลเตะจะไม่มีประโยชน์อีกแล้วก็ตาม ซึ่งจะทำให้สามารถเล่นได้ทั้งสายเวทตามปกติ หรือจะมาเล่นแบบแผงๆกันก็ได้นะครับ เช่นเล่นสายมีคลิก็ได้ หรือสายสนับสนุนปาร์ตี้เฉพาะทางก็ได้อ่าโอเค ต่อมาอาชีพนินจานะครับ อาชีพนินจานี่เป็นอาชีพที่พิเศษนะครับ ไม่สามารถจุติหรือเป็นลูกบุญธรรมได้ นินจานั้นก็จะมี job level ตันที่ เจ็ดสิบ นะครับ ถ้าเป็นนินจาเพศชายก็จะเปลี่ยนเป็นคาเกโรเพศชาย แต่ถ้าเป็นนินจาหญิงก็จะเปลี่ยนโอโบโรเพศหญิงนะครับผม ซึ่งอาชีพนินจาเนี่ยเป็นอาชีพที่ค่อนข้างพิเศษ และมีสกิลเด่นๆ คืออยู่ สาม สายด้วยกัน คือสายเวทปาแล้วก็สายประชิด แต่ในปัจจุบันเนี่ยตัวอาชีพพื้นฐานของนินจานั้นอ่ะจะค่อนข้างพอที่จะเล่นสายเวทเป็นหลักเป็นส่วนมากนะครับผม เนื่องจากสายปานั้นนะถูกปรับจนอ่อนลงค่อนข้างมาก และสายตีประชิด สายตีประชิดก็มีสกิลอยู่ไม่กี่สกิลนะครับผม เออ ถึงกระนั้นอ่ะนินจาก็ยังมีสกิลที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็น Cicada Skin Shed Mirror Image ที่ช่วยให้เอาตัวรอดได้นะครับ หรือ Flip Tatami ที่ใช้ผลักหรือสร้างเกราะการโจมตีระยะไกลได้ครับ รวมถึง Shadow Slash นะครับ เป็นสกิลที่ใช้สำหรับในการซ่อนตัวนะครับผม ต่อมา Gunslinger จะมีแค่หนึ่งคลาสก็คือ Rebel นะครับ Rebel เป็นอาชีพที่พัฒนามาจาก Gunslinger นะครับผม ซึ่งอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ใช้ปืน ซึ่งอาชีพ Rebel เนี้ยก็จะมีปืนหลายขนาด แต่ส่วนมากที่เขาจะใช้กันก็คือปืนกล แล้วก็ปืนคู่นะครับ เขาจะใช้ปืนกลหรือ Gatling อ่าเขาเรียกว่าปืน Gatling ที่ใช้ในการเก็บเลเวล ซึ่งจะใช้คู่กับสกิล Round Trip นะครับผม Round Trip เป็นสกิลที่มีวงกว้าง แล้วก็มีพลังโจมตีที่แรงมหาศาลเลยนะครับผม ส่วนปืนคู่จะใช้ในการโจมตีมอนสเตอร์ที่เป็นประเภทเดี่ยวเป็นส่วนมาก แต่ก็มีสกิลบางสกิลนะครับที่โจมตีรอบตัวครับ แต่มันไม่กว้างเท่าสกิล Round Trip นะครับผมก็คือสกิล Desperado หรือสกิล Fire Dance นะครับผม อาชีพ Rebel เนี่ยก็จะมีจะมีสกิลวางกับดัก ซึ่งสกิลนี้เป็นสกิลที่มีพลังโจมตีสูง แล้วก็ เหมาะใช้สำหรับการโจมตีกับบอสนะครับผมอ่าโอเค เป็นยังไงบ้างครับ ที่ผมแนะนำมาในแต่ละสายอาชีพนั้นอาจจะทำให้เพื่อนๆอยากเล่นกันเลยทีเดียว แต่ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมชอบเล่นอาชีพกิโยมากๆเลยนะครับผมเพราะมันเท่และมี damage ที่แรงมากเลยอ่าทีนี้ถ้าเพื่อนๆชมมาถึงณตอนนี้แล้ว ผมก็อาจจะพูดตะกุกตะกะ หรือพูดไม่เข้าใจในบางตอนนะครับผมก็ขออภัยณตรงนี้ด้วยนะครับโอเค ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ไอยาว เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ